ทุกท่านนะคะเข้าสู่งานวันสงขลานะคะ หรือว่าการจัดโครงการสืบสานอัตลักษณ์เมืองสงขลาค่ะ ขออนุญาตนะคะแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ
ดีที่สุดครับผม
ดิฉัน MC ตองจิตรดานุแสงสี ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ
ครับสำหรับผมโกศลแสงสุวรรณนะครับ หรือว่าพี่ยอดโรงพยาบาลสงขลาครับ
ค่ะ สวัสดีพี่ยอดด้วยนะคะ
เช่นกันครับน้องตอง
ใช่ค่ะวันนี้สำหรับวันนี้นะคะในการจัดงานเราขออนุญาตเรียกว่าวันสงขลานะคะ แต่จริงๆแล้ววันสงขลาเป็นวันที่
มัน
10 มีนาคมของทุกปีนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่างานของเรามีอยู่กัน 3 วันด้วยกัน 9 10 11 ค่ะพี่ยอดคะ
เรียกว่าวันสงขลาเนี่ยเราจะคุ้นกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราก็จะถนัดถนีเรียกกันมาตั้งแต่สมัยของท่านผู้ว่าซึ่งดำริก็คือท่านทรงพลสวัสดิ์ธรรม
ถูกต้องค่ะตอนนั้นเราก็จะเรียกว่าวันสงขลาวันสงขลานะคะ
ครับผม
ถ้าเราเรียกชื่อตามนี้นะคะ ก็หลาย ๆ ท่านเดินอยู่ตรงนี้ เอ้ามาถูกงานไหมนะคะ ซึ่งสำหรับการจัดงานวันสงขลาแน่นอนค่ะ
อืม
เพื่อให้เราทราบถึง แล้วก็แสดงถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดสงขลาทั้งหมดทั้งจังหวัดเลยรวมเลยกันทั้ง 16 อำเภอเลยค่ะ
ครับแต่ละที่ก็จะมีวัฒนธรรมแล้วก็รูปแบบในเรื่องของการดำเนินชีวิตเนี่ยแตกต่างกันไปหลายคนก็อาจจะถามว่าวัฒนธรรมนี่คืออะไร
ค่ะ
จริงๆแล้ววัฒนธรรมเนี่ยก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราตั้งแต่เราเกิด
อ่า ค่ะ
จนกระทั่งลาโลกนี้ไปทุกอย่างที่มันเป็นวิถีชีวิตทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นวัฒนธรรมตามภูมิภาคตามท้องถิ่นที่เราอยู่อาศัยกันครับน้องตอง
ใช่ค่ะแต่ละที่บางครั้งนะคะห่างกันไม่กี่กิโลวัฒนธรรมแตกต่างกันแล้ว
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันสงขลาเราก็เหมือนกันแต่ละอำเภอก็ไม่เหมือนกัน
ครับผมชื่อเรียกก็ไม่เหมือนกันนะ
อย่างเช่น อ่ะไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะ16 อำเภออย่างเช่นตองเนี่ยอยู่หาดใหญ่เป็นหลักใช่ไหมคะ
อืม ครับผม
วัฒนธรรมของคนหาดใหญ่กับคนอำเภอเมืองสงขลาก็ต่างกันในบางส่วน
ถูกต้องครับ
นะ
มันไม่เหมือนกันเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยการเดินทางกว่าจะเดินทางไปถึงระหว่างสงขลาหาดใหญ่ไม่ใช่ง่ายนะ
คุณพ่อเคยเล่าให้ฟังว่านานมาก
โอ้โหต้องมี รถไฟอย่างเดียวเราถึงจะเดินทางไปได้นั่นคือเร็วที่สุดแล้วทำ
ๆรถไฟ ตอนนี้เป็นไงคะ
โอ้โหปรึ๊บปราดครับเราสามารถที่จะดูจากโซเชียลได้เลย
พืชปราด ใช่ค่ะอันนี้
ครับผม
ค่ะสำหรับนะในส่วนของกิจกรรมนะคะในวันนี้แน่นอนค่ะรอบๆนะคะพิพิธภัณฑ์นะคะสถานแห่งชาติสงขลาของเราตรงนี้นะคะก็มีการแสดงซุ้มนะคะต่างๆจากทั้ง 16 อำเภอเลยนะคะแล้วก็แบ่งเป็นโซนต่างๆด้วยค่ะพี่ยอดคะไม่ว่าจะเป็นโซน
ครับผม
อาหารหวานอาหารคาวหรือว่าอาหารพื้นเมือง พูดถึงอาหารพื้นเมืองของสงขลาพี่ยอดนึกถึงอะไรคะ
ผมเนี่ยนึกถึงเต้าคั่วครับ
เต้าคั่ว
เพราะว่าผมชอบมากๆ
ที่ไหนอร่อย
จริงๆชอบมากๆเลยนะครับของป้าหนูอร่อยมาก
อ๋อที่นี่
เกาะยอเนี่ยนะ
ยอใช่ไหมคะ
ครับผมอร่อยมากเลยฉะนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่อยู่ในใจตลอดครับน้องตอง
แล้วก็มีอะไรอีกบ้างคะสงขลาของเรานอกจากเต้าคั่วแล้วนะคะ
ขนมค้างคาว
ขนมค้างคาวโอ้โหนี่โบราณจริงจังนะ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นของร้อยเช่นเดียวกัน
วันนี้ก็มีด้วยนะคะอยู่ตามซุ้มนะคะต่างๆนะคะ
มีมาครับมีมาแล้วก็
อันนี้
มีซาลาเปาเก้าห้อง
ใครไม่รู้จักถือว่าพลาดมากๆนะคะ ตอนนี้รู้จักไปยังนักท่องเที่ยวไม่ว่าจังหวัดต่างๆ หรือว่านักท่องเที่ยวชาวมาเลก็รู้จักนะคะ
ครับผม
มาแล้วก็ต้องถามหากันเพราะว่าปัจจุบันนี้โลกโซเชียลเนี่ยเป็นที่กว้างขวางนะคะสำหรับงานในวันนี้พี่ยอดเมื่อกี้ต้องเดินมานะคะ ไม่ใช่เฉพาะคนสงขลานะคะ แอบเห็นนักท่องเที่ยวมาจากหาดใหญ่เป็นมาเลเขาเหมารถตุ๊กๆมา
อืม ครับ
ตุ๊กๆก็พามาลงที่งานนี้
คือตอนนี้นะชาวมาเลเนี่ยมาเที่ยวที่จังหวัดสงขลาเราอะเยอะมากใช่ไหมครับน้องตอง
เยอะมากค่ะมาชายหาดเป็นหลักมาหาดสมิหลา
อืม
แล้วก็ตุ๊กๆก็จะพามาตรงนี้มีงานนะ แล้วก็ไปถ่ายรูปที่เมืองเก่าของเรานะคะ แล้วก็ไปไหว้พระตรงศาลหลักเมืองนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์แล้วก็อัตลักษณ์ที่สำคัญเลยค่ะของสงขลา
ครับผม
และต้องคิดว่าเป็นทุกๆอำเภอเลยก็คืออาหารการกิน
อร่อย
อร่อยทุกอย่างทุกพื้นที่ด้วย
มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างอะ
ให้เลือกสรรแล้วก็แต่ละที่เนี่ยก็มีแตกต่างกันไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็มีนะครับ
ให้เลือกสรร มีอะไรเอ่ย
มีปลาทูเค็ม
ปลาทูเค็มไปเดินมาแล้วเหรอคะ
<laughs> มีปลาอินทรีด้วย
ปลาอินทรี
ก็ของอร่อยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะแล้วก็เรียกได้ว่าอยากทานอะไรสงขลาของเรามีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเล
นะฮะ
นะคะอาหารพื้นบ้านโดยทั่วไปอาหารป่ามีหมดเลยนะคะตรงนี้สงขลาของเราเนี่ยเรียกได้ว่าอาหารครบจบมาที่สงขลาอิ่มแน่นอนนะ
อืม จริงๆแล้วจังหวัดสงขลาเราเนี่ยก็มีเรื่องราวที่เรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยครบเขาบอกว่าถ้ามาสงขลาเนี่ยภูเขาเราก็มี
ภูเขาเราก็มีใช
ทะเลเราก็มี
่ ใช
อาหารการกินเนี่ยจะเป็นแบบโบราณหรือจะเป็นแบบที่ประยุกต์มาเราก็มี
่ อ่า
ในถนนนางงามมีทั้งโบราณแล้วก็มีที่เขาเรียกอะไรนะครับเป็นภาษาอังกฤษอาหารแบบฟิวชั่นฟิวชั่นอะไร
อ๋อแบบฟิวชั่นก็มีแล้วก็ได้ทำการเปิดตัวไปด้วยนะคะเมื่อวันประกวดมิสแกรนด์สงขลา
มี ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เป็นการนำนะคะน้ำตาลโตนดเป็นความภาคภูมิใจนะคะของชาวสงขลาตอนนี้น้ำตาลโตนดนะคะไล่ขึ้นเขาเรียกว่าเวทีระดับโลกนะคะในส่วนของการทำเป็นอาหารฟิวชั่น
ครับผม
คราวที่แล้วตองได้ทานด้วย
มีอะไรครับเมนูพอจะแนะนำได้ไหม
เขาจะมี9เมนูค่ะ
อ่ะ
แต่ว่าเราจะได้กินแค่3เมนูในแต่ละโซน
เรียกว่าไม่ค่อยโอเคเลยได้กินแค่3 เมนู
ใช่เราแบบเราทำงานไงเราก็ได้แค่นั้นไง
เราก็อยากจะกินของหรอยเพื่อได้มาพูดต่อ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นซุ้มไหนนะครับที่มีของหรอยอยากให้เรามาพูดต่อเอามาให้ลองชิม
เอามาให้เราลองชิมนะคะเราจะพูดนะคะเราก็ไปถือว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจนะคะของชาวสงขลาเลยนะคะน้ำตาลโตนดนี่แหละค่ะนำมาปรุงอาหารได้อร่อยมากนะคะเป็นอาหารแบบฟิวชั่นทำแบบเป็นสากลแต่รสชาติแบบสงขลาเราจะไม่เรียกรสชาติแบบไทยรสชาติแบบสงขลาเลย
ดูก่อน ครับผม ครับผม อืม ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วตอนนี้สงขลาของเรานะคะก็เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะคะเนื่องจากการประกวดมิสแกรนด์สงขลาที่ผ่านมาเนี่ยเวทีนี้บอกแล้วเวทีระดับโลกนะคะปีนี้มิสแกรนด์สงขลาปีหน้าชาวสงขลาเตรียมตัวไว้เลยค่ะยินดีกับจังหวัดสงขลาด้วยนะคะมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลค่ะเราจะมาจัดที่จังหวัดสงขลาค่ะ
วันนี้รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาแล้วก็ภูมิใจมากด้วยเพราะว่า
ค่ะ
โดยปกติเนี่ยไปอยู่ต่างจังหวัดซะนาน
ใช่พี่ยอดห่างหายจากเราไปนานมาก
นานมากเลยครับ วันนี้กลับมาเนี่ยก็เห็นการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นอยู่ แล้วก็กิจกรรมบรรยากาศของสงขลา มีเด็กๆ มีน้องๆ หนูๆเนี่ยเข้ามา ร่วมงานเนี่ยเยอะทีเดียว เพราะว่าเด็กเนี่ยเริ่มที่จะกลับมาศึกษา แล้วก็หันมาทำความเข้าใจกับรายละเอียดต่างๆ ของจังหวัดสงขลาเยอะเหมือนกัน
เยอะมากค่ะกลับมาอยู่บ้านตัวเองทุกท่านสังเกตได้เลยนะคะไม่ว่าจะในย่านเมืองเก่าสงขลา
นะฮะ ครับผม
แล้วก็ย่านส่วนเศรษฐกิจของหาดใหญ่นะคะอันนี้อาจจะพูดได้เพราะว่าอยู่ที่หาดใหญ่เนาะ
ครับผม อืม
จะเป็นเด็กสงขลาเด็กบ้านเกิดของเรากลับมาทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้ในสงขลาจริงๆแล้วก็เป็นเด็กสงขลานี่แหละ
ถูกต้องครับ
นำบ้านตัวเองนะคะบ้านเพื่อนเช่าบ้านหรือว่าร่วมหุ้นกันนะคะตกแต่งร้านแล้วก็ทำเป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะสำหรับให้เรานะคะได้ว่างๆไปถ่ายภาพแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวนะคะได้ชมบรรยากาศของสงขลาเมืองเก่าพร้อมกับการถ่ายภาพและที่สำคัญอัปโหลดลงโลกโซเชียลแล้วก็ทำให้นะคะทุกๆคนบนโลกใบนี้รู้จักสงขลามากขึ้นค่ะ
ครับผมนึกถึงย้อนไปนะนึกถึงย้อนไปตอนสมัยที่ย้อนกลับไปประมาณสักเกือบ10 ปี
โอ้ยไกลจังอ๋อค่ะ
นะเกือบ10 ปีอันนี้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะก่อนที่เขาจะมีเรื่องของเสวนาที่เราจะเล่าให้ฟังกันด้วย
อ๋อค่ะ อ๋อ โอเค
เราก็อยากจะบอกว่าสมัยก่อนนะครับสงขลาเนี่ยเงียบเหงามากและที่สำคัญถนนนางงามเนี่ยปกติเจ้าของพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะเงียบเหงาครับน้องตอง
อ่า อ๋อ
เนื่องจากว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยเขาไปเรียนต่างจังหวัดกันหมดเลยไปเรียนกรุงเทพแล้วก็ไปทำงานไปเติบโตกันที่อื่นหมดเลยกลายเป็นว่าในโซนของถนนนางงามเนี่ยก็จะมีประชาชนที่ต่างถิ่นมาอาศัยอยู่เยอะแต่ก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งกลับมาแล้วก็รู้สึกว่าทำไมสงขลาถึงเงียบเหงาแบบนี้
ก็เลย
อยากจะรื้อฟื้น
ค่ะ
อยากจะให้สงขลาเนี่ยมีชีวิตชีวาเหมือนเมืองเก่าแถวมะละกา
อ่า
แถวปีนัง
มะละกาหลายๆท่านก็ไปนะคะจริงๆของเขาเอาความจริงนะถ้าพูดกันตรงๆสงขลาเราสวยกว่าเนาะ
ใช่ใช่ครับ ก็สวยเรามีหลายรูปแบบมากเลย่นะฮะ
ใช ของเขาแทบก็ปกติแต่ก็สวยเหมือนกันแต่เราว่าของเราสวยกว่า
ของเขาเนี่ยจะมีในเรื่องของบรรยากาศที่สวย
ตอน อ่าค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดนั่นคือความมีชีวิตชีวาของวัฒนธรรมที่เกิดขึ้น
ของเราจะมีทุกรูปแบบ
ทุกรูปแบบเลยครับแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่เรียกว่าเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันก็เลยรู้สึกสดใสหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาขึ้นมาสงขลาก็เลยคึกคักทั้งถนนนางงามนครนอกนครในมันอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกๆวัน
ค่ะ อืมนะคะ ค่ะเคยทำงานช่วงหลังๆนะคะได้สัมภาษณ์
ครับผม ไม่เกินไป10 ปีใช่ไหม
อยู่แล้วเรานั้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะทราบถึงอายุนะคะเคยสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวนะคะเอาใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียงของเราชาวมาเลเมื่อก่อนพี่ยอดน่าจะเห็นสังเกตว่าเขาจะไม่มาเลย
<laughs> ครับผม อืม ครับผมใช่
สงขลาเขาจะอยู่ในหาดใหญ่ทำอะไร เที่ยวกลางคืนทานอาหารก็บอกว่า
ตลาดกิมหยง
ตลาดกิมหยงซื้อของปลอดภาษีแต่ว่าตอนนี้คือเอาตรงๆไหมคะเขาจะมาสงขลาเป็นหลักเขานอนหาดใหญ่หาอะไรทานแล้วเขาก็มาสงขลาก็มาหาอะไรทานเคยเขาถามว่าซาลาเปานี้อยู่ตรงไหนตรงนี้น้องบอกว่าต้องมาแต่เช้านะแบบนี้แบบนี้เขาก็จะเหมารถกันมานะเที่ยวเขาตังกัวแล้วก็ตอนเย็นถึงจะกลับไปหาดใหญ่ครีหนึ่ง
มาแล้วเนี่ยถ้าไม่ตรงเวลาก็ไม่ได้กิน
บอกไปแล้วค่ะ
นะฮะเรียกว่าของหมดบ้างหรือจะรอแล้วก็สมัยก่อนมันมีกล้วยปิ้งนะ
กล้วยปิ้งคุณยายคนนั้นใช่ไหมหนูจำชื่อไม่ได้แล้ว
ถูกต้อง ก็ผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่ว่า
ยังอยู่ไหมคะ
ต้องมานั่งยังไม่อยู่แล้ว
แต่ลูกขายแทน
ยังไม่อยู่แล้ว
แต่รู้สึกว่าจะเป็นลูกขายแล้วไหมคะรู้สึกว่าล่าสุดนะคะ
ครับ
อร่อยมากเจ้านั้นนะคะเพราะ
อร่อยมาก
ว่าคุณแม่ก็อยู่แถวๆนี้นะคะแต่ว่าด้วยการที่โตแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ทำงานรับราชการก็ย้ายไปเหมือนพี่ยอดแบบนี้เลย
ก็ไปต่างจังหวัดทั่วนะครับพี่ยอดก็ไปอยู่สนามบินเบตง2
ใช่ค่ะ
ปีกว่าจะกลับมาแต่ละที่สนามบินโคราชอีกปีหนึ่ง
โอ้ไปไกลไปได้วัฒนธรรมฝั่งนู้นมาด้วย
ก็เรียกว่าได้เอาของเราเนี่ยไปแชร์กับฝั่งนู้นดูความแตกต่างในเรื่องของวิถีชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่
ค่ะ
ทำให้เราเห็นว่าในจังหวัดของเราเนี่ยมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์และก็มีเรื่องราวของวิถีชีวิตที่น่าสนใจมากจริงๆนะครับท่านผู้ฟังทุกท่าน
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราไม่ได้มีเฉพาะพี่น้องที่สนใจอย่างเดียวเรามีผู้ใหญ่ที่สนใจด้วยวันนี้หลายท่านเลยที่สนับสนุนครับน้องตอง
ค่ะสำหรับนะการจัดงานกิจกรรมในครั้งนี้นะคะสำหรับ
ถูกต้องครับ
แน่นอนค่ะต้องขอขอบคุณจังหวัดสงขลานะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นดำริแรกของท่านผู้ว่าซึ่งเราได้กล่าวไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ตั้งแต่ท่านทรงพลสวัสดิ์ธรรม
ค่ะแล้วก็การจัดงานก็มีมาเรื่อยมานะคะ
ตลอดเลยนะครับก็ผู้ที่สนองแล้วก็ทำนโยบายนี้เนี่ยนำมาแปลเป็นภาพที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ก็สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะเป็นแม่งานใหญ่เลยนะคะตามมาด้วยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลาก็ที่เรายืนอยู่นะตรงนี้นะคะ
ครับผมข้างหลังผมก็บ้านพระยาสุนทานุรักษ์เห็นไหมสวยงามจริงๆครับ
สวยมากนะคะกลางคืนจะถ่ายภาพสวยมากถ้ามีไฟลงแบบนี้
แน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีภาพในแคตตาล็อกก็ต้องมาถ่ายที่นี่เยอะๆเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ถูกต้องนะคะน้องๆหนูๆที่นั่งอยู่ด้านหน้านะคะรู้จักไว้ด้วยตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสงขลานะคะเดี๋ยวเราจะได้ทราบถึงความเป็นมานะคะแล้วก็เรื่องราวต่างๆของสงขลาด้วย
โอ้เรียกว่าน่าสนใจอีกแล้วล่ะ
ถูกค่ะ
ต้องรอติดตามนะครับและอีกหน่วยงานหนึ่งครับน้องตองนั่นก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับซึ่งสนับสนุน
ใช่นะคะในการจัดกิจกรรมแล้วก็ตามมาด้วยค่ะเทศบาลนครสงขลานะคะในหลายๆส่วนเลยนะคะที่เห็นแน่นอนเลยตอนนี้เดินเดินกันอยู่พี่ๆเทศกิจจากเทศบาลนครสงขลาก็มาช่วยอำนวยความสะดวกนะคะแล้วก็การอำนวยความสะดวกในการจัดงานด้านต่างๆด้วยค่ะ
นะฮะ ครับ เรียกว่าทุกอย่างนะครับและที่สำคัญนะฮะเหมือนอย่างที่บอกน้องตองไปเมื่อสักครู่ว่าสำหรับบ้านเมืองสงขลาที่เงียบเหงาก็มีกลุ่มคนหนึ่งที่ฟื้นฟูแล้วก็กระตุ้นสิ่งเหล่านี้ให้กลับคืนมานั่นก็คือภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคมครับ
ค่ะ โอ้นะคะแล้วก็ตามมาด้วยสมาคมฮกเกี้ยนนะคะจังหวัดสงขลาด้วยคนจีนบอกแล้วไปที่ไหน นะคะ ที่นั่นนะคะเขาก็จะนอกจากจะมาทำมาหากินแล้วเขาเรียกถ้าเป็นภาษาปากพี่ยอดคืนกำไรสู่สังคมนะเขาก็จะพัฒนาบ้านเมืองไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะ
ครับ นี่นะฮะ หรือว่าอะไรนะครับที่เคยได้ยินก็คือผู้ประกอบการทางสังคมประมาณนี้
ถูกต้องค่ะนะคะ
นะฮะ แล้วก็มีบริษัทปตท.สำรวจและก็ผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะถัดมาค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะในส่วนค่ะมูลนิธิเรารักสงขลาเฉลิมพระเกียรติค่ะ
และที่สำคัญเราไม่อยากจะให้ความสวยงามและก็วัฒนธรรมเหล่านี้อยู่กับเราอย่างเดียว
ค่ะ
เราอยากจะอวดให้ชาวโลกด้วย
ค่ะ
ฉะนั้นจึงมีมูลนิธิที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกหนึ่งหน่วยงานนั่นก็คือมูลนิธิสงขลาสู่มรดกโลกครับ
ค่ะและที่สำคัญไปอีกหนึ่งอย่างนะคะงานในวันนี้นะคะจะขาดองค์ประกอบนี้ไม่ได้เลยซุ้มต่างๆทั้งหมดนะคะเอกลักษณ์อัตลักษณ์ทั้งหมดนะคะทั้ง16อำเภอในจังหวัดสงขลาค่ะ
และที่สำคัญครับ 16 อำเภอไม่พอ เรายังต้องใช้กำลังพี่น้องประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราอีกเยอะก็จะมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมในจังหวัดสงขลาที่ให้การสนับสนุนด้วยฮะ
ค่ะ ค่ะให้การจัดงานของเราในวันนี้นะและอีก2วันนะคะดำเนินไปอย่างราบรื่นและก็ที่แน่นอนนะคะมีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจและกิจกรรมมากมายค่ะพี่ยอดคะวันนี้อย่างที่พี่ยอดเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นะคะวันนี้เราจะได้ฟังนะในการเสวนานะคะจากเขาเรียกว่าผู้ทรงคุณวุฒินะคะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเลยเอาเรียกได้ว่าแบบนี้เลยนะ
เป็นพุทธะเลยใช่ไหม
เป็นพุทธะเลยนะคะ
เป็นพุทธะ
น้องๆนะคะควรที่จะฟังเอาไว้นะคะในส่วนของหัวข้อสงขลาสู่เมืองมรดกโลกค่ะ
น่าสนใจเหมือนกันนะเพราะที่อื่นเขาก็มีการนำทิศทางกันไปแล้วปูทางกันไปแล้วเราก็อยากจะรู้ว่าสงขลาเนี่ยจะไปก้าวสู่มรดกโลกได้อย่างไร
ถูกค่ะ ค่ะ
แล้วเราเนี่ยถ้าได้ขึ้นมาภาคภูมิใจนะ
มากมายนะคะ
ภาคภูมิใจเพราะปัจจุบันเราก็ภาคภูมิใจจังหวัดสงขลาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะค่อยมาพูดเรื่อยๆว่าสงขลาของเรามีอะไรดีๆเกิดขึ้นระดับโลกเยอะแยะนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้อง ตอนนี้
ค่ะแล้วตอน
พร้อมแล้ว
ค่ะ
เรามี ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจดีแล้วก็มีความรู้ความสามารถถือว่าเป็นปราชญ์ของสงขลาที่จะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้พวกเราได้ทราบกันนะครับ โอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญผู้ดำเนินรายการซึ่งท่านเป็นนักวิชาการท้องถิ่นจากภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคมที่จะนำเสนอเรื่องราวทั้งหมดให้กับทุกท่านได้รับทราบต่อไปนี้
ค่ะ
ขอเชิญพบกับ อาจารย์วุฒิชัยเพชรสุวรรณครับขอเสียงปรบมือครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพิธีกรยอดตองนะฮะ ยอดตองต้องลมพรหมนิมิต ที่บอกว่าพิธีกรยอดตองเพราะว่า พิธีกรฝ่ายชายนั้นดีเจยอด ส่วนพิธีกรฝ่ายหญิงนั้นก็ดีเจตองฮะจับคู่ได้ลงตัว แดดกำลังร่ม ลมกำลังตก ได้เวลาของการเสวนายามสายัน กับเรื่องราวของสีสันแห่งเมืองสงขลา หัวข้อในการเสวนาวันนี้ ดังที่พิธีกรได้เกริ่นนำไว้ตั้งแต่ตอนต้น หลายท่านคงจะติดตามกันมาตั้งแต่เริ่มตั้งไข่ ภาษาโบราณเขาเรียกอย่างนั้นก็คือตั้งแต่เริ่มต้น โดยสรุปก็คือเรื่องของการที่เราจะร่วมกันในการนำเมืองสงขลา ไปสู่การขึ้นทะเบียนเป็นเมืองมรดกโลก ยาวนานพอสมควร จะว่าเร็วก็เร็วจะว่าช้าก็ช้า จะว่ายังไงก็ได้ครับแต่มันก็มีเรื่องที่ จะต้องมาชวนกันเสวนามาชวนกันคุย แล้ววันนี้ ผมมีผู้ร่วมเสวนาซึ่งเกี่ยวข้องอยู่กับโครงการสงขลาสู่มรดกโลกที่จะเรียนเชิญมาทั้งสิ้น 4 ท่าน ซึ่งโอกาสนี้ก็จะได้ขอเรียนเชิญทั้ง 4 ท่าน ขึ้นสู่เวทีเพื่อจะได้แนะนำให้เวทีแห่งนี้ได้รู้จักกับทั้ง 4 ท่าน ท่านแรกครับเลขาธิการมูลนิธิสงขลาสู่มรดกโลกผมคิดว่าผมเอ่ยชื่อของท่านผู้นี้กับคำว่าสงขลาสู่มรดกโลกเนี่ยทุกท่านคงจะ ควบคู่กันไปกับความรู้สึกนั้นครับคุณครูสืบสกุลศรีสุขครับขอเรียนเชิญครับ จะเรียกว่าครูสืบก็คงจะไม่เป็นไรนะขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับครูสืบสกุลศรีสุขครับด้วยความเคารพนะฮะอีกสักครู่หนึ่งนะฮะเราคงจะได้รับทราบเรื่องราวแบบลึกๆในหลายๆมิติ ของคุณค่าแห่งเมืองสงขลาว่าเอ๊ะมันจะไปได้หรือเปล่ากับการไปสู่เมืองมรดกโลก ท่านที่สองครับกรรมการมูลนิธิสงขลาสู่มรดกโลกอดีตท่านเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยววันนี้ในฐานะตัวแทนภาคธุรกิจท่องเที่ยวและที่สำคัญครับตั้งแต่เริ่มต้นอย่างที่ผมได้เรียนครับว่าท่านตั้งไข่ร่วมกันมาครับคุณชนินสาครินครับขอเสียงปรบมือรู้จักกับคุณชนินสาครินนะฮะเรียนเชิญครับนะบางทีผมก็เรียกท่านว่าตัวเฮียคือพี่ใหญ่ครับนะฮะ และท่านต่อไปครับด้วยความภาคภูมิใจครับก็อยากจะเรียนนะครับว่าวันนี้ท่านได้ให้เกียรติกับเวทีเสวนาเป็นอย่างยิ่งครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ที่เป็นสุภาพสตรีท่านเดียวที่ผ่านมาถึงแม้ว่าปัจจุบันท่านจะเป็นอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาไปแล้วแต่เรื่องของตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิสงขลาสู่มรดกโลกนั้นท่านยังคงทำงานอย่างเต็มที่ในฐานะรองประธานมูลนิธิสงขลาสู่มรดกโลกเราเรียกท่านอย่างใกล้ชิดว่ารองเจี๊ยบครับท่านรองสุริยพันธ์ณสงขลาครับรู้จักกับท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปรบมือต้อนรับด้วยความเคารพนะฮะทุกคนคงจะคิดถึงนะฮะหลายคนถามหารองเจี๊ยบกันอยู่ และอีกท่านหนึ่งครับ ท่านเป็นผู้จัดการอาวุโส ฝ่ายฐานสนับสนุนการพัฒนาปิโตรเลียมปตท.สผ.ซึ่งเป็นภาคเอกชนที่ร่วมสนับสนุนการขับเคลื่อนโครงการสงขลาสู่มรดกโลกมาโดยตลอดครับวันนี้ท่านทิติปริยานุรักษ์มาร่วมในเวทีครับขอเสียงปรบมือเพื่อรู้จักกับท่านทิติปริยานุรักษ์ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายฐานสนับสนุนการพัฒนา ปิโตรเลียมปตท.สผ.สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะเรามีเวลาค่อนข้างจำกัดนะฮะผมนำเรียนเป็นเบื้องต้นเพื่อท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมเสวนา รวมทั้งท่านที่ให้เกียรติในการติดตามการเสวนาไม่ว่าจะติดตามอยู่ทางหน้าเวทีหรือว่าทางการไลฟ์สดหรือว่าจะย้อนหลังนะครับทุกอย่างล้วนแต่มีคุณค่าคุณค่าที่พูดถึงก็คือคุณค่าของการที่จะนำสงขลาสู่มรดกโลกผมคิดว่าผมน่าจะเริ่มเปิด เรื่องของคุณค่าของเมืองสงขลาว่ามันจะมีคุณค่ามุมไหนมิติใดที่จะไปถึงเมืองมรดกโลก ครูสืบสกุลศรีสุขเลยละครับเห็นแล้วว่าเหมาะที่สุดที่จะนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังผมคิดว่าทุกครั้งที่ฟังครูสืบสกุลศรีสุขเล่าเนี่ยคุณค่าทุก ข้อทุกมุมทุกเม็ดทุกมิติเนี่ยล้วนแต่สามารถที่จะนำมาเจียระไนได้วันนี้เรียนเชิญครูสืบสกุลศรีสุขเป็นท่านแรกเลยนะครับกับเรื่องของการนำสงขลาสู่เมืองมรดกโลกในมิติของคุณค่ามุมต่างๆเชิญเลยครับครูสืบสกุลครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์ก้อยนะครับ วิทยากร ที่นั่งเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เมืองสงขลานะครับมาเป็น10 ปีแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับทางผู้จัดรายการนะครับที่ได้ให้ นำเรื่องเหล่านี้มานั่งเสวนากันนะครับ แล้วก็สวัสดีมายังวิทยากรทุกท่านนะครับท่านรองสุริพันธ์นะครับคุณชนินแล้วก็ตัวแทนบริษัทปตท.สผ.นะครับ